วิธีการโอนเงินให้เพื่อนจาก Wallet สู่ Wallet ก่อนอื่นให้ท่านทำการเข้าสู่ระบบของแอป myGMT แล้วกดไปที่ส่งเงินให้เพื่อนที่ร่วมใช้ myGMT ส่งเงินให้เพื่อนของคุณได้อย่างง่ายดายให้กดไปที่ส่งไปที่ myGMT Wallet ให้ท่านทำการใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อนของท่านลงไป หากท่านได้เซฟเบอร์เพื่อนของท่านเอาไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของท่านระบบจะโชว์ขึ้นทันที ท่านสามารถเลือกเบอร์เพื่อนของท่านได้เลย ทำการใส่จำนวนเงินและกดถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดเพื่อนของท่านแล้วกดอนุมัติ เลือกการชำระเงินด้วยกระเป๋าเงินของฉัน กดยืนยันคำสั่งซื้อของคุณ หลังจากนั้นสามารถทำการกดปิดได้เลย ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการส่งเงินจาก Wallet สู่ Wallet ให้เพื่อนของท่าน